สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำกิจกรรม Pokemon Day 2023 นะครับ ของเกม Pokemon Unite หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Pokemon Unite นะครับ ซึ่งในช่วงกิจกรรมนี้มีสิ่งที่น่าสนใจสุดๆเลยก็คือโปเกมอนทุกตัวในเกมครับปลดล็อกให้สามารถลองใช้งานกันได้ ตลอดช่วงกิจกรรมเลย ก็สิ่งที่ปลดล็อกมาแล้วน่าสนใจสุดๆก็คือตัวนี้ครับโปเกมอนในตำนานของภาคสอดครับซาเชียน ซึ่งปกติจะใช้งานตัวนี้ได้เนี่ยต้องใช้ตั๋วทดลองหรือว่า ต้องไปเก็บแต้มนะครับ เรียกว่า ทำ quest กันเป็นวันเลยกว่าจะได้มา ซึ่งตัวนี้มันแรงเวอร์ๆมากครับ มันฟันแบบ 4 ทีตายแล้วมันก็เก็บ Thunder ได้ภายใน 10 วิอ่ะ เรียกว่าเป็นตัวที่น่าลองสุดๆนะครับ แล้วก็มีโปเกมอนตัวอื่นๆที่น่าสนใจมาให้ลองใช้กันด้วย ก็ใครไม่ได้เข้าเกมมานานก็ลองดูนะครับ แล้วก็นอกจากกิจกรรมปลดล็อกโปเกมอนทุกตัวแล้วเนี่ย มันก็ยังมีกิจกรรมทอยเต๋านะครับสำหรับปลดล็อกตัวซาเชียนพร้อม skin แบบถาวรเลยถ้าขยันเล่นนะ แล้วก็มีกิจกรรมตีบอสครับ มีกิจกรรมแจกเหรียญ AOS ซึ่ง เข้ามาเล่นแบบโซโล่ก็เพลินๆนะครับ ถ้า มีเวลาว่างช่วงหลังทานข้าวหรือว่า ตื่นนอนมาอยากลองเล่นอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นช่วงที่กิจกรรมเยอะครับ ลองเข้ามาจอยกันนะ ผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ก็เข้ามาจอยกันได้ครับ เจอกันในเกมครับ บาย